นกจ๋านี่มา นกจ๋านี่มา
เฮ้ยทำไมนกมันร้องดีจังวะ นกมันกลัวอะไรเนี่ย เฮ้ยนั่นมันไซเรนเฮด ดูสิ เราเห็นไซเรนเฮดไหม
โอ้ my god ช่วยด้วย
เราจะทำยังไงดี
อาจารย์
มันไม่ตายหรอกนะเราไม่มีมีด
เอา
ทำยังไงดี
เอาไม้กลางมาหินเมาก็ได้เลย
ยิงมาแล้วก็หินขว้างใส่มันไม้มันตีไม้ตีปุ๊บมัน
บัง อาจารย์
ก้อนหินมีในโลกเยอะมาก เราจะเอ้ย
ใช้
เพชรไปแล้วเย้
ใช่ใช่